สวัสดีค่ะ ผักหวานค่ะ
สวัสดีค่ะ มีนค่ะ
วันนี้ผักหวานกับมีนนะคะ จะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์แซลเวียร์ไวท์นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผลิตมาจากลกปลาแซลมอนแล้วก็ธรรมชาติอีกเยอะแยะเลยนะคะ
ธรรมชาติใช่
ที่จะช่วยทั้งเรื่องของยกกระชับผิวหน้านะคะ
ใช่ให้ผิวกระจ่างใสค่ะ
ใช่แล้วก็รวมถึงคนที่มีปัญหาสิวผดผื่นต่างๆนะคะ ก็จะหมดไป เรียกว่าอย่างเดียวเนี่ยสามารถที่จะครอบคลุมให้ผิวเนี่ยทั้งเอ่อความบางเบาของเนื้อครีมที่เป็นเนื้อ essence นะคะ
ใช่
แล้วก็ยังช่วยยกกระชับหน้า แล้วก็รวมถึงล็อกให้ผิวนั้นชุ่มชื่นแล้วก็แข็งแรงด้วย
ใช่ ค่ะแล้วก็สามารถใช้ทุก ได้ทุกสภาพผิวเลยเนาะ
ใช่ค่ะอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ตัวพระเอกของเราก่อนเลยนะคะกับ
ใช่ นี่เลยค่ะ
Salviar White ค่ะ อันนี้จะเป็นตัวผลิตภัณฑ์ทาหน้า
นี่ค่ะเนื้อครีมก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
นี
เดี๋ยว่เรามาลองให้ดูความพิเศษของมันเลย
อย่างที่บอกว่ามันเป็น นี่เนื้อ essence ค่ะ
นี่
เห็นไหม
นี่นะคะเนื้อ essence
มันจะแตกเป็นน้ำ
แล้วค่อยๆซึมผิว
เออซึ่งน้ำที่แตกมาเนี่ยเป็นน้ำแร่จากเทือกเขาแอลป์ค่ะ
แล้วมันจะซึมเข้าสู่ผิวได้อย่างไว แล้วก็ล้ำลึกมากๆ
ใช่นะคะ อย่างที่บอกว่าตัวนี้เป็นเทคโนโลยีที่เรียกว่าไลโปโซมค่ะ มันจะนำเอาสารอาหารทั้งหมดนี้ค่ะหุ้มเอาไว้แล้วก็นำไปซึมแล้วก็รวมถึงแบบแตกกระจายอยู่ด้านในใต้ชั้นผิวที่มันลึกมากขึ้น
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นผิวเนี่ยก็จะได้การดูดซึมของสารอาหารที่เยอะกว่าครีมชนิดอื่นๆนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้หอมมากๆแล้วก็ใช้ได้ทั้งเช้าแล้วก็เย็นอย่างที่มีนบอกไป
ใช่แล้วก็สามารถใช้ได้ทุกสภาพผิวบอกเลย แล้วก็สำหรับผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้เนาะ
ใช่ค่ะ อย่างมีนนะคะ ตอนแรกมีปัญหาผิวเรื่องอะไรบ้างนะ
ก็จะมีเรื่องผดผื่น แล้วก็สีหน้าเหมือนผิวไม่กระจ่างใส อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ได้ลองใช้ แล้วก็ เออ มันจะค่อยๆแบบว่า คือ สาม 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 วันก็เห็นผลแล้วนะ ใช่ เพราะว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นแบบเนื้อเนี่ยแตกเป็นน้ำอย่างเงี้ย แล้วมันทำให้รู้สึกว่ามันชุ่มชื้นและซึมเข้าสู่ผิวได้อย่างไว แล้วก็ล้ำลึกจริง
ใช่ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าขายดีมากๆนะคะซาเวียไวท์กระปุกเดียวได้ครบทุกอย่างเลยนะคะ
ๆใช่ค่ะ
หน้าก็เด้งผิวก็ใส
กระชับอีกต่างหากเออ
ใช่แล้วค่ะ ที่นี่มาถึงอีกหนึ่งตัวบ้านที่เป็นน้องใหม่ของเรา
ได
เป็น
้ค่ะ
ซี ซี Body Lotion ค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์นะคะ ที่ทำจากลกปลาแซลมอนเหมือนกัน และที่สำคัญคือกันแดดด้วยนะคะมี
ห้าสิบ
เอสพี เอฟ ห้าสิบพี
ห้าสิบ
เอ บวกบวกบวกเลย สามบวกเลย
เอาเรียกว่าแดดเมืองไทยแล้วต้องเอาให้อยู่เออ
<laughs> ค่ะ เป็นครีมปรับสีผิวนะคะ ทาปุ๊บก็จะขาวปั๊บเลย
ค่ะ
ใช้ได้ทั้งผิวคล้ำแบบนี้ หรือว่าจะเป็นผิวขาวแบบมีนก็ได้
อ่า เราลอง เราลองดีกว่าค่ะที่สาธิต
จะบอกว่ามันแตกต่างจากเนื้อ บี บี ทั่วไปตรงที่
ใช่ค่ะ เนื้อครีมจะเป็นอย่างนี้นะ เห็นไหม เราจะลองทาดูนี่
มันก็จะแตกเป็นน้ำเหมือนกัน แล้วก็ทำให้เกลี่ยง่ายทาง่ายมาก
ทำให้เกลี่ยง่าย มันจะไม่หนืดเหมือนแบบว่าซีซีตัวอื่นนะคะแล้วมันจะค่อยๆซึมสู่ผิว
ใช่
แล้วมันจะไม่ได้ขาววอกนะ
ใช่ค่ะ
มันจะค่อยๆกลืนไปกับผิว ทำให้ผิวดูกระจ่างใสธรรมชาติแบบไม่ดูหลอกตา
ถูกต้อง ใครที่มีปัญหาขนเยอะอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ติดขนด้วยนะ
ใช่ไม่ไม่ป่วยปะมันจะค่อยกลืน
มันจะค่อยๆซึมเข้าสู่ผิวไปนะคะเห็นไหม
นี่
อ่ะ เดี๋ยวให้มีนเทียบให้ดู นี่เห็นไหม
จริงๆอันนี้แอบแอบทามาแล้วเหมือนกัน
<chuckles> มันก็จะขาวขึ้นอีกยิ่งทาเยอะก็ยิ่ง่ขาวขึ้นนะคะ
ใช แล้วก็กันแดดด้วยนี่มัน่
ใช
มันพิเศษตรงนี้แหละ
ใช่ ไม่ใช่แค่การแบบว่าป้องกันแดดอย่างเดียว หรือว่าทาเคลือบให้ผิวขาวอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ แต่ว่ามันยังแบบมีสารอาหารไปบำรุงผิวข้างในได้อีกด้วย
ผิวผิวกระจ่างใสอย่างธรรมชาติเลย แล้วที่สำคัญคือมันไม่เหนอะหนะด้วยมันจะค่อยซึมสู่ผิวแบบปกติบาง
เออ ใช่ค่ะ กันน้ำได้ด้วย
ใช่บางอย่างเรารู้สึกว่าแบบด้วยความที่ว่ามันอาจจะหนาไปเหนอะไปถ้ารู้สึกว่ามันเหนอะหนะใส่แล้วติดเสื้อผ้านู่นนี่นั่นแต่อันนี้คือตัดปัญหาไปได้เลยถ้ามันซึมสู่ผิวแล้วก็เนื้อครีมมันแบบไม่ได้หนาแล้วมันบางเบาแล้วสามารถชุ่มชื้นแล้วก็เนี่ยค่ะกลืนกับผิวเลย
ใช่ เออแล้วเรื่องกลิ่น กลิ่นหอมมาก
หอมมาก
อยู่ตรงนี้ยังได้กลิ่นเลย
เหมือนทาน้ำหอม
ใช่ ใช้แทนน้ำหอมได้เลยนะคะ
เออ
นี่ใครที่อยากได้แบบความง่ายความสบายนะคะ
ค่ะ
ผิวหน้าแค่กระปุกเดียวก็อยู่หรือว่าจะเป็นตัวนะคะ
ตัวก็มี
หลอดเดียวก็อยู่เหมือนกัน เป็นอีก สอง ผลิตภัณฑ์ดีๆจาก Salviar White ที่เราสองคนอยากแนะนำให้ทุกคนได้ลองใช้ดูค่ะ ค่ะ